เรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา คณะผู้บริหารโรงพยาบาล คณะผู้บริหารฝ่ายแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก และนิสิตแพทย์ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสกุณาสิริกุล ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร กล่าวนำรายการในโครงการปัจฉิมนิเทศนิสิตแพทย์รุ่นที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ โดยมีลำดับพิธีการดังนี้ 1. แพทย์หญิงอรอนงค์นุ่มเจริญ หัวหน้าฝ่ายแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก กล่าวรายงานกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนิสิตแพทย์รุ่นที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2566 2. ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา กล่าวให้โอวาทแก่นิสิตแพทย์ 3. ร่วมถ่ายภาพที่ระลึกณฉากถ่ายรูปด้านหน้าห้องประชุม 101 โดยจะขออนุญาตแบ่งเป็น 2 รอบนะคะ รอบที่ 1 จะเป็นท่านผู้อำนวยการกับนิสิตแพทย์ และรอบที่ 2 จะเป็นผู้อำนวยการอาจารย์แพทย์และนิสิตแพทย์ค่ะ 4 เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญแพทย์หญิงอรอนงค์นุ่มเจริญ หัวหน้าฝ่ายแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก กล่าวรายงาน ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะกลับเรียนรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จ พระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ดิฉันแพทย์หญิงอรอนงค์นุ่มเจริญหัวหน้าฝ่ายแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะที่กรุณามาให้เกียรติเป็นประธาน งานปัจฉิมนิเทศนิสิตแพทย์ ม.บูรพารุ่นที่ 12 ปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ ในปีการศึกษา 2566 นี้มีนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 6 สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 34 คน ซึ่งได้ไปใช้ทุนดังนี้ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาจำนวน 2 คน ฝ่ายสูตินารีเวชกรรม 1 คน ศัลยกรรม 1 คนค่ะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น 1 คน สาขาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 1 คน ศัลยศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 1 คน เวชศาสตร์ฉุกเฉิน คณะแพทยศาสตร์บ.บูรพา 3 คน สาขากุมารเวชศาสตร์ อายุรศาสตร์ สูตินรีเวชวิทยา สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นแพทย์พี่เลี้ยง 4 คนค่ะ อายุรศาสตร์ สูติศาสตร์ และกุมารเวชศาสตร์ค่ะ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ 3 คน ยังไม่ระบุสาขาค่ะ และสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขรอจับฉลากอีก 18 คนค่ะ รอคัดเลือกในลำดับถัดไป โดยฝ่ายแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกได้จัดงานปฐมนิเทศรุ่นที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2566 ขึ้น เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตแพทย์ใหม่ที่สำเร็จการศึกษา แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำงานในสาขาวิชาชีพแพทย์ และเป็นที่พึ่งพาของผู้เจ็บไข้ได้ป่วยในภายภาคหน้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วค่ะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกรุณาให้โอวาทกับว่าที่บัณฑิตแพทย์รุ่นที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2566 กราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ท่าน ผู้บริหารนะครับท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็นิสิตแพทย์ ที่รักทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับฝ่ายแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกที่เชิญผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับ นิสิตแพทย์ ทุกคนนะครับ ทราบว่าหลายคนติดธุระไม่ได้มาในวันนี้นะครับ ความจริงอีกไม่กี่วันท่านก็จะเปลี่ยนสถานะนะ จากนิสิตก็กลายเป็น แพทย์นะครับ เป็นผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเช่นเดียวกับผมความจริงก็เหมือนกับเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับ วันนี้ท่านได้ผ่าน การเรียนการสอนมา6ปีนะครับผมคิดว่าท่านก็ได้แสดงว่าท่านมีความพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติงานเป็นแพทย์ นะเพราะการเรียนแพทย์ก็ หนักนะตั้งแต่เข้ามาเรียนนะครับกว่าจะเข้ามาได้กว่าจะเรียนสำเร็จก็แสดงว่าท่าน น่าจะพร้อมที่ออกไปทำงานนะครับ6ปีนี้คงเป็นชีวิตที่มีทั้งความ สุขและความทุกข์นะ วิชาความรู้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะต้องมีความรับผิดชอบ จะต้อง ทำงานที่รับมอบหมายเป็นอย่างดีผมก็จะว่าเสียงมันก้องนะไม่รู้เขาไปปรับอะไรมา เมื่อกี้มันยังไม่มีเสียงมันก้องในหูผมมา ครับ วันนี้ท่านก็ ผ่านมาได้อีกขั้นหนึ่งใน ชีวิตนะครับเสียงมันยังก้องอยู่ ปรับได้ไหมเพราะตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าเสียงไม่ค่อยดังนะครับ วันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะครับแต่ทุกท่านคงทราบดีว่าหนทางข้างหน้าก็ยัง เป็นหนทางอีก ยาวไกลสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็คงจะมี ความท้าทายในชีวิต ข้างหน้าอีกหลายอย่างให้พวกเรา สำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ผมเองในฐานะซึ่งก็จบ เป็นแพทย์มานานนะครับ ก็มีประสบการณ์อาจจะมากกว่าพวกเราเยอะในหลายๆด้านนะครับ ก็อยากจะฝากข้อคิดคงไม่ใช่โอวาทนะครับให้พวกเราลองไปนึกดูว่าจะเป็นประโยชน์ในการออกไป ทำงานในอนาคตของพวกเราหรือไม่นะครับ เรื่องแรกคืออยากจะให้พวกเราเนี่ยให้ความสำคัญกับ จรรยาบรรณของวิชาชีพ นะฮะอันนี้สำคัญมากสำหรับวิชาชีพของพวกเรานะครับ วิชาชีพแพทย์ก็เป็นหนึ่งในวิชาชีพที่มีจรรยาบรรณ กำกับ วิชาชีพไว้นะครับ เนื่องจากเราเป็นวิชาชีพที่มีความรับผิดชอบสูงมากเลย รับผิดชอบต่อชีวิตต่อความเจ็บป่วยของผู้อื่นนะครับงั้นขอให้พวกเราให้ความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะรักษา จรรยาบรรณของวิชาชีพเอาไว้ อันนี้มันเป็น เหมือนเกราะคุ้มครองตัวนั่นเองนะครับในการทำงาน ความจริงถ้ามองกลับกันมันก็เป็นเกราะคุ้มครองผู้ป่วยและญาติเช่นกันถ้าเราปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องท่อง หลายเรื่องนี่มันเป็นเกือบจะเป็นเหมือนสามัญสำนึกถ้าพวกเราไปอ่านดู อยากจะให้ความสำคัญเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสังคม อาจจะ รู้สึกต่อแพทย์เปลี่ยนไปเยอะ ย้อนหลังกลับไปในความรู้สึกของสังคมที่มีต่อแพทย์นี่เปลี่ยนไปมาก สมัยก่อนนี่แพทย์เหมือนพระเหมือนครูนะ ก็ทุกคนก็รักและศรัทธาแล้วก็ไว้วางใจ ปัจจุบันสังคมเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปบางทีสุดโต่งจนกระทั่งมองว่าเราเป็นผู้แค่ให้บริการเขาตนเอง เขามีหน้าที่มารับบริการ รัฐเสียสตังค์ให้หรือเขาออกสตังค์เอง ซึ่งผมคิดว่าความสัมพันธ์อย่างนี้มันเปราะบางเกินไปสำหรับวิชาชีพเรา เนื่องจากวิชาชีพเรามันมีความเสี่ยงเสมอนะครับคุณหมอวินิจฉัยโรคก็ไม่ได้แปลว่าจะถูก 100% มันมีทางที่จะไม่ถูกต้องนะครับการรักษาก็ไม่ได้แปลว่าผลจะดี 100% อันนี้ผมก็จะว่าทุกคนเข้าใจธรรมชาติอยู่แล้ว งั้นถ้าเราพยายามที่จะครองตัวให้เหมาะสมรักษาจรรยาบรรณของวิชาชีพเราไว้อย่างดีเนี่ย ความไว้วางใจหรือความศรัทธาของสังคมต่อวิชาชีพแพทย์ก็จะดีขึ้นนะครับ ผมรู้สึกไม่สบายใจเวลาได้ยินคำว่าแพทย์พาณิชย์สิ่งที่เขามองเรานะครับก็มองว่าเราทำมาหากิน เพื่อจะหารายได้แต่ผมคิดว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับ ทุกคนน่าจะตอบเองได้ว่าก่อนที่จะตัดสินใจเรียนแพทย์เราอยากจะทำ อาชีพนี้เพราะอะไร ส่วนใหญ่ก็อยากจะช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนที่เขาเจ็บป่วย ก็อยากจะให้เก็บเรื่องนี้ไว้ให้ ดีๆกับตัวเรานะครับเพราะมันจะมีปัจจัยที่ทำให้คุณหมอเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากในปัจจุบันเนี่ยนะครับ หลายเรื่องมันก็ทำให้เราไขว้เขวไปเยอะ นะครับงั้นเราก็ต้องพยายามคิดอยู่เสมอว่า จะทำอะไรก็ขอให้นึกถึงว่ามันถูกต้องตาม จรรยาบรรณของวิชาชีพเราหรือไม่อันนี้เป็นพื้นฐาน สำคัญของแพทย์ทุกคนนะครับเป็นแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์ไปตลอดชีวิต ผมเองก็ยังมีโอกาสที่จะดูแลคนไข้อยู่ส่วนหนึ่งก็ยังจะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นประการที่หนึ่งที่อยากจะฝากไว้ ประการที่สองที่อยากจะฝากคืออยากไป ออกไปทำงานก็อยากจะให้รู้จัก การทำงานร่วมกับผู้อื่น เราไม่ได้เก่งคนเดียวนะอันนี้ผมจะต้องบอกพวกเราหลายครั้งเราเก่งจนเรามั่นใจในตัวเราเองมากว่าเราเก่งที่สุดแต่ความจริงความสำเร็จของงานนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว ขึ้นอยู่กับคนอื่นอีกเยอะวิชาชีพอื่นอีกเยอะที่เขาจะต้องทำงานร่วมกับเรา วิชาชีพพยาบาลช่วงนี้ก็ให้เกียรติพวกเรามาร่วมพิธีด้วยนะครับ ยังมีผู้อยู่เบื้องหลังเยอะนะ แลบเอ็กซเรย์นะฮะหรือแม้แต่กลุ่มสนับสนุน นั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะทำงานร่วมกับเขาเป็นอย่างดี จริงๆผมว่าพื้นฐานสำคัญของการทำงานร่วมคือเราต้องคิดว่าเขามีคุณค่าอยู่เสมอนะ ไม่ใช่เขาเป็นสิ่งที่เราอยากจะไหว้วานใช้งานให้เขาทำแล้วเขาต้องทำตาม สิ่งที่เราบอกให้เขาทำ ถ้าเราคิดว่าเขามีคุณค่าเราก็จะให้เกียรติเขาในการทำงาน แล้วเราก็จะรับฟังความเห็นเขา ผมเจอบ่อยนะฮะพวกเราเนี่ยจบมาเป็นคนเก่งแล้วก็ไฟแรง สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าเราไม่เคยฟังคนอื่นเลยนะครับเราได้คิดว่าเราถูกเราก็ทำอย่างที่เราคิดซึ่งความจริงความมั่นใจตัวเองนี่สำคัญแต่เราควรจะต้อง รู้จัก รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่บ้างเพราะว่าเราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง หลายครั้งคุณหมอจะต้องเป็นหัวหน้าทีมเป็นผู้นำซึ่งเป็นบทบาทซึ่งถูกกำหนดโดยสังคมโดยเฉพาะเรื่องของการ รักษาพยาบาล แต่ความจริงในหน้าที่อื่นเนี่ยคุณหมออาจจะต้องเป็นผู้ตามบ้างนะ อยู่ในทีมที่ทำงานด้วยกับคนอื่นเขาเพราะว่าหลายเรื่องนี้เขารู้ดีกว่าเรา อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งดีสำหรับการทำงานในอนาคต อันนี้ก็อยากจะฝากไว้หน่อยนะครับเพราะว่า จบออกไปแล้วก้าวแรกที่ออกไปทำงานก็ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกครับ พึงระลึกเราทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่เสมอ ก็รู้จักการทำงานร่วมกันแล้วก็ทำงานเป็นทีมนะครับ เรื่องที่สามที่อยากจะบอกซึ่งเข้าใจว่าพวกเราทำอยู่แล้วก็คืออย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ควรจะใฝ่รู้อยู่เสมอ นะครับ เพราะว่าความรู้ ทางการแพทย์มันเปลี่ยนไปเร็ว แล้วเยอะมากนะครับ เคยมีคนทำการวิจัยไว้เลยว่าองค์ความรู้มันเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ที่สำคัญคือความรู้ในสมัยก่อนที่เราคิดว่าถูกอะ ปัจจุบันมันไม่ถูกซะแล้ว มันมีข้อมูลซึ่งดีกว่ามาทดแทนความรู้ที่เราเคยรู้มามันเริ่มที่จะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ เป็นแพทย์ซึ่งเก่ง นะ การทำงานของเราได้รับผลอย่างดีเราก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะต้อง เรียกว่าทันสมัยอยู่เสมอ นะครับผมเองยังต้องอ่าน journal เลยถึงตอนนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเร็วนะครับปัจจุบันการค้นคว้าหาความรู้มันง่ายขึ้นเยอะนะคุณหมอ จะเข้าไปในออนไลน์มีอะไรให้อ่านเยอะแยะนะครับ หรือจะเข้าไปร่วมประชุมสมาคมวิชาชีพต่างๆก็ควรจะไปบ้าง แต่เราต้องคิดว่า เราต้องเป็นคนที่มีความรู้ทันสมัยถ้าเราจะรักษาความเจ็บป่วยหรือดูแลชีวิตผู้อื่น คิดง่ายๆคิดกลับกันถ้าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นผู้ป่วยซึ่งต้องเป็นทุกคนนะอันนี้เป็นเรื่องปกติ เราจะรู้เลยว่าเราอยู่ในผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถเราจะรู้สึกสบายใจมากมันกลับกันนะครับเราก็ต้องทำตัวกลับกันว่าเราต้อง มีความรู้ทันสมัยอยู่เสมอ และไม่ใช่เรื่องยาก การติดตามในอ่านสัปดาห์ละครั้งหรือไปร่วมประชุมเป็นครั้งคราวใน1ปี นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น ประโยชน์มากเพราะว่าผมเจอบ่อยว่าจบไปแล้วหลายๆปีเนี่ย ไม่หยุดที่จะหาความรู้แล้วเพราะคิดว่าพอหาแต่ประสบการณ์ แต่ก็ยัง experience มันไม่ได้ทดแทน knowledge ทั้งหมดนะครับ knowledge บางทีมันมาก่อน experience เพราะมันเป็นสิ่งซึ่งค้นคว้าและวิจัยมาแล้วก็เราจะมีประสบการณ์เราต้องทำงานไปอีกเยอะ มันก็อยากจะให้พวกเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ก็พึงระลึกว่าอาชีพเราเนี่ย มีความรับผิดชอบสูง สังคมไว้วางใจให้เราดูแลเขา เราคงจะต้องทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดนะครับ ก็อยากจะฝากข้อคิด ไว้3ประการนะครับความจริงมีหลายเรื่อง ซึ่งถ้ามีเวลาก็อาจจะคุยกันได้แต่เวลาก็จำกัดนะครับแต่ผมก็มั่นใจว่าท่านผ่าน บันไดแห่งความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งมาแล้วนะครับในอนาคตข้างหน้ามันยังมี ทางเลือกในชีวิตอีกเยอะนะ หลายครั้ง ท่านเจอทางแพร่งที่ท่านจะต้องเลือกก็ขอให้เลือกให้ดี ผมเห็นเยอะนะครับจบมาแล้วก็อาจจะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เราสนใจ บางคนก็ไปทำงานบริหาร บางคนออกจากวิชาชีพแพทย์ไปเลยไปทำอย่างอื่นซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ผมก็ยังมีความหวังว่าปัญหาเรื่องสาธารณสุขหรือปัญหา สุขภาพในบ้านเรายังมีเยอะค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากให้พวกเรายังทำ วิชาชีพแพทย์ไปตลอดเพื่อจะช่วยกัน แก้ไขปัญหาสาธารณสุขของประเทศ นะครับ ท้ายที่สุดก็ต้องขอ พระบารมีของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีนะครับพระพันวษายิกาเจ้านะครับ ก็โปรดพระราชทานพรให้กับนิสิตแพทย์ปี 6 รุ่น 12 ทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสาธารณสุขของประเทศตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพที่ระลึกณฉากด้านหน้าห้องประชุมค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขอให้น้องนิสิตแพทย์นะคะตั้งแถวเป็นชายหญิงนะคะแบบที่เตรียมไว้นะคะ